ขอบคุณพี่สุพรรณนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดสมุทรปราการวันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ รหัส 47 รหัส 47 สวยคลาสสิกมากๆ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ วันนี้ตอนนี้ยังมีให้เลือกชมเลือกช็อปอีก 10 ผืนสุดท้าย คุณลูกค้าขา10 ผืนสุดท้ายสำหรับคุณลูกค้าที่จะนำไปตัดเป็นผ้าถุงสั่งซื้อแค่ชิ้นเดียวค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่จะนำไปตัดเป็นกระโปรงสั่งซื้อชิ้นเดียวค่ะ ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นกางเกงสั่งซื้อ 1 ชิ้นได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสสวยๆเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ คุณพี่นะคะ แจ้งกับแอดมินเลยว่าบอกว่าจะนำไปตัดชุดเดรสรับรหัส 47 2 ชิ้นได้เลยคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code นะคะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณพี่จ๊ะงานผ้าไทยสวยๆ วันนี้นะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องสวยคลาสสิกมากๆ เนื้อผ้าเรียบเนียนใส่สบายไม่ร้อนค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เนื้อผ้านุ่มเด้งพรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัส 47 เฉดสีชมพู ผืนนี้รหัส 47 เฉดสีชมพู คุณลูกค้าที่ชอบสีชมพู คุณลูกค้าเลือกรับผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย คุณพี่คะถ้านำมาตัดเป็นชุดเดรสสวยนะ ถ้านำมาตัดเป็นชุดเดรสขอบอกเลยว่าสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ อยู่ที่การวางลายผ้า อยู่ที่การวางลายผ้าเดี๋ยวนุ่มจัดให้ <laughs> เดี๋ยวนุ่มจัดให้เลย คุณพี่นะคะชอบนะคะชุดเดรสรูปแบบไหน สามารถส่งรูปเพิ่มเติมมาให้ทางร้านของเรานะคะ ช่วยดูนะคะได้หรือว่านะคะจะชอบชุดเดรสเหมือนที่นุ่มใส่นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าใส่สบายเรียบหรูดูแพงมากๆ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เราสามารถวางลายผ้าได้หลากหลายรูปแบบคุณพี่คะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย รับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะ รับรองสวยถูกใจแน่นอนงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆอยากได้เฉดสีชมพูวันนี้ชุดเดรสนะคะ สามารถตัดได้นะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าเนี่ยสูง 170 175 เนี่ยความยาวสุดผ้าได้ถึง 50 นิ้วนะนุ่มสูง 160 ค่ะ ชุดนี้ที่นุ่มใส่อยู่นะคะ ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้ว คุณลูกค้าจ๋าอยู่ครึ่งหน้าแข้งพอดี อยู่ครึ่งหน้าแข้งพอดี เพราะว่านุ่มจะใส่กลางๆ นุ่มไม่ได้แบบใส่ยาวมากนะ คุณลูกค้าจ๋าแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ สูง 170 175 อยากใส่แบบยาวคุณพี่ขาความยาวสุดผ้าได้ถึง 50 นิ้วสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ค่าผ้าพร้อมค่าตัดชุดเดรสสวยๆวันนี้ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ตัดเป็นผ้าถุงเหรอ 1,290 บาทค่ะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้าง ผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้าง อยากตัดแบบซิปหลัง คุณลูกค้าก็แจ้งกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ ตัดได้จ้ะพี่ ตัดได้หมดเลย อยู่ที่คุณลูกค้าสั่ง คุณลูกค้าอยากได้รูปแบบไหนแจ้งกับแอดมินได้เลย ผืนนี้รหัส 47 ขอบพระคุณคุณพี่สุพรรณ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ นุ่มก็มีนะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ชอบเฉดสีชมพูอยู่แล้ว มีเสื้อสีชมพูเยอะแยะมากมายอยู่ในตู้ จะนำไปใส่กับเสื้อสีชมพูที่มีอยู่พอดีใช่ไหมคุณพี่จ๊ะ ผืนนี้เลยค่ะ 590 บาท 590 บาท นุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีก1ใบด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ 590 บาท กดไลค์หรือยัง กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้านะคะ รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติม จัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มทุกกรณี ผืนนี้รหัส 47 ผืนนี้รหัส 47 เฉดสีชมพูสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน วันนี้เราจัดให้เพิ่มเติมมีถึงรหัส 53 วันนี้จัดให้เพิ่มเติมมีถึงรหัส 53 เดี๋ยวรอดูรอชมรีวิวสินค้าได้เลยเตรียม CF Capture หน้าจอ เตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาเตรียมจดได้เลยคุณพี่คะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจผ้าไทย อยากให้ทางร้านของเราดูแล อยากลองตัดนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายินดีค่ะ ของเราตัดนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทย ขอบพระคุณค่ะ สั่งตัดได้เลย ยินดีต้อนรับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ผืนนี้ รหัส 47 เฉดสีชมพู ใครชอบเหมือนคุณพี่สุพรรณสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 590 บาทจ้า